คือหนูอ่ะชอบพี่หนุ่มมาตั้งนานแล้ว
พี่อ่ะมีความรู้สึกดีๆพี่อ่ะรักแมน
เข้าเรื่องเลยแล้วกันคือพี่รักเราอ่ะ
ทีมพี่ไม่ได้สนใจแล้วตอนนี้พี่รักแต่กำแพงคนเดียวพี่รักแต่กำแพงคนเดียว กด subscribe กด subscribe
กด subscribe กด subscribe กด subscribe
อยากห้าล้าน sub แล้ว
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับสมาคมแม่บ้านของเดอะสกาค่ะ ซึ่งวันนี้มีแต่ผู้หญิงเราเกณฑ์มาเกือบทั้งสตูแล้วทุกคน เพราะวันนี้ค่ะเราจะมาทำคอนเทนต์ตามที่แฟนคลับเรียกร้องมาค่ะ ก็คือไปรุมจีบผู้ชายในเดอะสกา รู้ปะเนี่ย เป็นการพิสูจน์ความกล้าแบบฉบับผู้หญิงเรา กติกาง่ายมาก ไปบอกชอบแล้วแบบบอกเหตุผลเขาว่าแบบเอ้ยทำไมถึงชอบเขา แล้วทำไงก็ได้ให้เขาตอบว่ารักเรากลับมาเหมือนกัน
กับคนที่นี่ค่อนข้างยากนะ
อ่า เป็นคนที่ต้องสุ่มด้วยบอกก่อน
แบบ อ่ะจริงเหรอ
จริง เลือกไม่ได้พี่พิม เลือกไม่ได้อะอยากเรียกช้างวงหรือเปล่านะ ตอนนี้ค่ะเอกภาณุมันก็ยังไม่มานะทุกคนด้วยความที่แบบเรารอมันถ่ายคลิปไงรอไปเหอะไม่ได้ถ่ายแล้ววันเนี้ยก็เลยถ่ายคลิปนี้กันก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเฮ้ยลืมแนะนำนี่น้องเรียวฟางเป็นเด็กฝึกงาน Epic Time ค่ะเพิ่งมาใหม่ มาวันแรกก็รับน้องเลยค่ะ เริ่มจากเรียวฟางก่อนเลยแล้วกันทุกคน โอเค จับเลยค่ะ จับเลยค่ะ
พี่หนุ่ม
พี่หนุ่ม อิ่มมีไกด์ไหมแบบว่าเหตุผลที่แบบชอบพี่หนุ่มเพราะอะไรเดีย
ชอบแบบพี่หนุ่มแบบเก๊กหน้าอะไรอย่างงี้แล้วก็ชอบแบบพี่หนุ่มร้องเพลงให้พี่หนุ่มร้องเพลงวันเนี้ยที่เขาลงไอจี
เก๊กหล่อ เออ รู้จักพี่หนุ่มไหมเนี่ยเดินลงไปรู้ว่าคนไหนพี่หนุ่ม รู้ไหมคะ รู้ใช่ไหมโอเค ไม่ต้องขำเดี๋ยวคุณก็โดนคุณลุงคุณไม่รอดแล้วค่ะ
ไม่ผู้ชายออฟฟิศเนี้ยไม่ไหวจริง
ไม่มีใครหน้าแบบไอ้นี่จริง
ไม่ไหวจริง
หนูเขินอ่ะคนเยอะ
เอาเหรอ
พี่หนุ่มคะ
ครับผม
คือหนูมีอะไรจะบอก
พี่ร้องเพลงพอไหม
หนูเขินอ่ะ
<coughs> ว่าไงครับน้องสาว
คือหนูอ่ะชอบพี่หนุ่มมาตั้งนานแล้วชอบพี่หนุ่มมาตั้งนานแล้ว
เราเพิ่งรู้จักกันเองเราจะชอบกันได้ยังไง
ไม่ คือหนูดูพี่หนุ่มจากอีปิกไทม์
จริงเหรอฉายาพี่คืออะไร
เก๊กหล่อ
อ่าได้อยู่
คือหนูชอบให้พี่หนุ่มร้องเพลงอ่ะร้องเพลงให้หนูฟังอีกรอบได้ไหม
อ๋อ นี่พี่กำลังจะลงใน TikTok กันนะทุกคน
ร้องให้หนูฟังอีกได้ไหม
กำลังลง TikTok
นี่แหละครับทุกคนครับ
คือหนูเห็นแล้วใจสั่นเลยอะ
จริงเหรอขนาดนั้นเลยเหรอน้องพูดขนาดนี้พี่ก็ต้องลองแล้วแหละ
เสียอาการอ่ะ เออเขินเขิน
เสร็จผมก่อน ช่วยปลอบใจดวงนี้ที่ยังคงคอย
พี่หนุ่มตัวจริงน่ารักกว่าในคลิปอีกหนูรักพี่หนุ่มมากเลยหนูรักพี่หนุ่มมากเลย
บ้านะ รักกันไม่ได้หรอกเราเป็นได้แค่พี่น้องแหละ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าพี่มีแฟนอยู่แล้วครับผม
มีแฟนก็เลิกได้ปะ
ไม่ได้ตาย
หนูยอมเป็นคนที่สองก็ได้ถ้าหนูมีเงินให้สามร้อยเลย
โอเคเอา
สรุปรักหนูไหม
รักแบบพี่น้องครับผม
ได้แค่พี่น้อง
ครับผมโอเคครับ
นี่ค่ะเรียวฟางกลับมาแล้วทุกคนได้คำตอบว่าอะไรคะ
รักค่ะรักแบบพี่น้อง
ให้ผ่านค่ะเพราะว่าถือว่าน้องเพิ่งมาวันแรกไงยังไม่ทันรู้จักสนิทสนมแต่เขาก็รักแล้วอะใช่เรามาดูที่คนอื่นต่อแต่ว่าคนอื่นห้ามรักแบบพี่น้องแล้วนะ ต่อที่พี่ออมค่ะอันเดียวพี่ออมอันเดียวพี่ออมสองคนไม่ได้
สองสอง
แม่ สองคนนี้มี something ทุกคน อย่าลืมถามนะรักพี่ออมบอกสรุปอะ อยู่กลางวง
ไม่ได้มีปัญหาพี่ต้น
ไม่มี
นั่งลง นั่งลงไม่มีอะไร เป็นอะไร
พี่เป็นอะไร เอ้ยอย่าเอ้ยอย่าอะไร
คือว่าเรารู้จักกันมาก็กี่ปีแล้ว
สองปี
เออสองปี
เหมือนจะขอแต่งงาน
อย่าโดนตัว เอ้ยคำอะไร
ไม่มี
เหนื่อยจำช่วงแรกๆที่เราคุยกันได้ไหม
คนลุก จำได้ที่พี่จอยจีบผม
เราซื้อขนมมาให้ทำไม
ผมเป็นคนที่มีน้ำใจใครทำดีกับผมผมก็ทำดีกลับ
พี่อ่ะเออมีความรู้สึกดีๆพี่อ่ะรักแมนรักแมน พี่อ่ะรักแมน แล้วแมนอ่ะรู้สึกยังไงกับพี่บ้าง
ก็รู้สึกดีด้วย
แต่ไม่ได้ไม่ได้รักเหรอ
รักแบบพี่สาว
ประโยคคิดรักแบบพี่สาว
คืออะไรนี่
เป็นไร เป็นไร เป็นอะไร
อะไรอ่ะมาเขินแล้วเนี่ย
แล้วตอนนี้ก็ยังรู้สึก
อะไรเนี่ย
เป็นไรทำไมหน้าแดง
เขินนะผมไม่ชอบผู้หญิงผม
เอาไม่ชอบผู้หญิงพี่แมนไม่ชอบผู้หญิงนะคะทุกคน
ไม่ชอบผู้หญิงมาโดนตัวแบบมาเอ้ย
พี่รักแมนนะ อะไรนะ
ผมมีแฟนแล้ว
มีเพิ่มไง
เดี๋ยวอะไรเนี่ยเขิน ทำเก้าอี้เล่นแล้ว
กูไม่ไหวแล้วพอ
มาทุกคนขอขัดเวลาสักครู่นะคะพอดีมันใกล้บ่ายสองเป็นเวลาที่เอกภาณุจะต้องมาทำงานขอโทรบอกมันก่อนว่าอย่าเพิ่งขึ้นมา เดี๋ยวแผนแตก
ทีมใกล้ถึงแล้วรถมันติดรถมันติดใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วถึงแล้ว
อ๋อ เออไม่เป็นไรไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบถ้ามาถึงแล้วภาณุรอข้างล่างเลยนะเดี๋ยวเขาจะลงไปถ่ายคลิปด้วยห้ามขึ้นมานะใช่ใช่อย่าไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบช้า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 
ลนขอบ
โอเค อิ๋มต่ออะไรบ้างล่ะ หรือพี่หมูแดง
อิ๋มก่อน
อ่า พี่ช้างง่วง
ยากแน่นอนบอกเลย
ไปเลยไปเลย
พี่ม่วงเหรอ พี่ม่วงทำอะไรอยู่เหรอ
ครับ เอ่อเซ็ตกล้องครับ
พี่ม่วงพี่ม่วงมีแฟนยัง พี่คำแพงนี่คือไม่ใช่ยังไม่ใช่ใช่ปะ
ก็คุยกันอยู่ไง
คุยเพิ่มก็ได้นะคุยเพิ่มก็ได้นะ พี่ม่วงเรารู้จักกันมานานยังเอาจริงๆนานนะ
อืม
หนูชอบหนูชอบ พี่ม่วงหนูรักพี่อะ พี่ม่วงกลัวพี่คำแพงไม่อยู่พี่คำแพงไม่อยู่คุยได้
โอ้โหเป็นคนอย่างนี้เหรอเราอ่ะ
อันแหน หนูชอบพี่ม่วง
ไม่เชื่อ
หนูรักพี่ม่วง
เฮ้ยอย่างเฟกเลยมึงไปหาคนอื่นเลยไป
พ่อคนหล่อหล่อจริงๆ
พี่พิมหนูขอลงไปเช็คงานสัตว์เอ๋ยแป๊บนึงนะ
เฮ้ยใช่ปะเนี่ย
สี่โมงแล้วมันจะสี่โมงแล้ว
ไปหาม่วง
อะไร ทำอะไรอ่ะ
หิวมาสารภาพรักเขาอ่ะ
ทำไมพูดกับหนูไม่เห็นมีเขาเลย
ไม่ทักคุยอะไรกัน
อ่า
ก็พูดกันเล่นๆไง
ลงมาเช็ควะเนี่ย
ไม่มาเช็คฟุตสัตว์เอ๋ย
อ๋อ
หึงไงหึงไง
ไม่ไม่ใช่
โอเคเราไม่ยุ่งเราไปละกระจ่างแจ้ละกระจ่างแจ้แล้วตอนเนี้ย
แจ้อะไรล่ะแจ้
ขอให้เป็นคนดีๆนะ
ที่นี่ไม่มี
หวังอะไรจากที่นี่
ไม่มันก็ต้องมีมันก็มีแบบคนที่ พี่เอกผ่าน
พี่ทับทิม
พี่ทับทิมจะไม่ว่าอะไร
โอ้ไม่เป็นไรพี่ไม่ตามไปดูด้วยคอยดู
ไม่ละพี่เอกคะพี่เอกคะเดี๋ยวขอคุยด้วยนิดนึงเอ่อคุยงานนิดนึงค่ะ
ทำไมอ่ะ
อ๋อเป็นคลิปแกล้งค่ะคือคลิปนี้ค่ะจะเป็นคลิปแกล้งพี่ทับทิมค่ะเดี๋ยวสักพักหนึ่งพี่ทับทิมเขาจะแบบลงมาข้างล่างเพราะว่าเดี๋ยวหนูจะโทรเรียกพอถึงตอนนั้นให้พี่เอกแกล้งทำเป็นบอกรักหนูค่ะ
อุ้ยหลอกนี่หว่า
แบบนี้ได้ใช่ไหม
ได้ได้
โอเคนะพี่เอกหนูโทรนะ
ได้ไอ้กล้องก็ไปแอบแอบอยู่มุมนี้เดี๋ยวทับทิมเห็นเดี๋ยวมันรู้ว่าถ่ายคลิป
ฮัลโหลบอกให้พี่ทับทิมลงมาหน่อยดิ
อ๋อได้ค่ะ
ดูดิเขามาวางแผนแบบหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามแหม
คำแพง พี่อะ รักเรามานานแล้วนะ ใช่
พี่ทับทิมมาได้ยินเข้า
ทับทิมพี่ไม่ได้สนใจแล้วตอนนี้พี่รักแต่คำแพงคนเดียวพี่รักแต่คำแพงคนเดียว
อุ้ยเอกภาณุรักคำแพง รับไม่ได้บ้าบ้า รับไม่ได้ แล้ว
ทำสำเร็จแล้วค่ะทุกคน
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเฮ้ยโดนแกล้งเลยวะเฮ้ยโอ้กูโดนอะไรบอกที อะไรวะ
เล่นบอกคุณบอกรักผู้ชายในเดอะสกายังไม่มีใครโง่เท่าภาณุเลยแบบโดนหลอกแบบนี้ยังไม่มีเลย
แล้วไม่หึงเขาเหรอ
เดี๋ยวเราค่อยไปดูในคลิปเราอะพี่หมูแดง
ถ้าภาณุไปแล้วก็น่าจะรอดแล้วแหละ
พี่ก๊อฟ พี่ก๊อฟพี่
จะเหมือน
พี่หมูแดงเลย
ว่างไหมไปคุยกันข้างนอกแป๊บนึงมีมีเรื่องอยากคุยด้วย พี่นั่งเลยพี่นั่งอ่ะหนูมีเรื่องอยากคุยด้วยอ่า พี่กอบจำไว้นี่ได้ไหมที่ที่เราเคยแบบคุยกันเล่นๆอ่ะที่แบบว่าเฮ้ยคนหนึ่งเขามีคู่จิ้นกันอย่างนู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยแล้วเราแบบเคยจะสร้างคู่จิ้นกันอ่ะจำได้ไหม
จำได้
ใจแอนใจโกอะไรอย่างงี้
อ่า
หนูว่ามันน่าจะ work นะพี่ถ้าใช้วิธีเนี้ย
แล้วยังไงต่อ
ก็คือแบบเราแค่ลองทำขำๆไหมแบบว่าเฮ้ยถ้าเกิดสมมติว่าคู่จิ้นแม่งเป็นเราแม่งจะออกมาเป็นยังไงวะ
อ๋อดุยกันขำๆ
ไม่ใช่
ไม่ได้ เป็นแฟนเดย์
เอออะไรประมาณนั้นลองลองดูไหม
พุงมันจะติดกันนะ
ไม่ก็นั่งห่างๆกันก็ได้
อ๋อ
ตอบแค่คำถามเดียว
ได้
พี่กอบรักหนูไหม
รักรัก
ง่ายขนาดนี้เลยเหรอ
ก็รักไงรักแบบพี่น้องไง
เฮ้ยไม่ต้องคำหลังไม่ต้องถามใหม่ทีพี่กอบรักหนูไหม
รัก
หนูก็รักพี่กอบเหมือนกัน
ห้องน้ำครับผม อะไรที่ถ่ายอะไรกันดิ
เย่ เดี๋ยวรอดูคลิปนะ เห็นไหมบอกแล้วพี่ก๊อฟน่ารัก
เหลือคนสุดท้ายแล้วด้วย
สุดท้ายแล้ว
ใครทำชื่อใครวะซีน ไม่
สุยป้าง
สุยป้าง
นี่พี่ดิมไปก็เหมือนแบบตอนนี้สุยมันแบบว่าเล่นกล้ามซิกแพคอะไรเงี้ยตอนนี้พี่กำลังลดน้ำหนักอยู่พอดีไปถามเขาแบบเอ้ยพี่จะทำแบบเนี้ยทำยังไง
เออ เนียนจังวะ
เนี่ยเอ้ยไหนขอดูซิกแพคเลย
ตอนนี้ไปดูด้วย ไม่ต้องจับไม้จับมือนะ
ขอจับซิกแพคก็พอ
ไม่ต้องจับด้วย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ใช่พี่ก๊อฟเออพี่จะมาปรึกษาคือตอนนี้พี่กำลังออกกำลังกาย
อ๋อ
เออก็เลยจะปรึกษาเพราะเห็นว่าแบบเอ้ยเรามีซิกแพคอะไรอย่างนี้ขอดูได้ไหมขอดูได้ไหม ได้ปะอยากเห็น ขอจับได้ปะ
พี่ขอจับ
ได้ปะอุ้ยแข็งมากอะทุกคน
Run.
ใครจับเอง
เออนั่นแหละเข้าเรื่องเลยแล้วกันคือพี่รักเราอ่ะคือพี่รักเราอ่ะ
お前はもう死んでいる。何？
รักพี่ปะ
อ่า
รักพี่ปะ ตอบเร็วตอบเร็วตอบเร็ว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  ไม่ตอบเร็วตายนะ
ตอบเร็วตอบก่อน
ตอบเร็วเร็ว ไม่ตอบตายนะตอบก่อน
ไปมือไปมือไปมือ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งมาดู มาดู ขี้ใครอ่ะพี่
เกินไปบอกว่าจะจับมือจับหูไม่จับซิกแพคเขา
โอ๊ยแขนเสียหมดเลย
ไม่ได้แพ้แพ้แล้ว
แขนเสีย
แพ้แพ้แพ้ไปยอมแพ้ไป
ว้าวเบงเลยอุตส่าห์ได้จับซิกแพคแล้ว
โอ้ แหมทีมได้เดียวใหญ่นะ
อีกนิดเดียวทุกคนจับเป็นไงบ้างพี่โอ้ยแข็งโป๊กเลยแข็งโป๊กเลยบอกให้
จะได้จับ
ถามจริงอันนี้มีพี่บี้ไปยัง
ยัง
นี่โอ้น้อยออกใครออกคนแรกได้จิกพี่บี้จิกพี่บี้
เก็บไม่มาไง
โอ้โหไปคอไปเลยโอ้น้อยออกเลยเออเอาดิเออ
โอ้น้อยออก เฮ้ยโอ้น้อยออก เป่ายิงฉุบเลยเป่ายิงฉุบเลย
ยิงชุบไปยิงชุบไปยิงชุบ
มา
จริงเหรอพี่บี้
วิดีโอคอลวิดีโอคอลอัดหน้าจอ
วิดีโอคอลอัดอัดหน้าจอก่อน
อ่านหน้าจอเหรอ
เออหนูขอดูที่ม่านมือถือดี
โอเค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 สวัสดีค่ะพี่บี้
อะไรเนี่ย
พี่บี้ทำอะไรอยู่คะ
ที่อยู่งานประกวด
หนูคิดถึงพี่บี้อะวันนี้พี่บี้ไม่มาทำงาน
มาทำงานดิทำงานอยู่นี่
หนูมีอะไรจะบอกพี่บี้หนูรักพี่บี้ค่ะหนูรักพี่บี้ค่ะ
เออเอออ่า
พี่บี้ไม่รักหนูเหรอ หนูชอบพี่อะเวลาฟันห่างอะน่ารัก
มาจัดฟันแล้ว
มันเป็นเสน่ห์พี่บี้นะ
จริตเยอะจังวะวันนี้
พี่บี้โสดอยู่ไหมคะ
โสดครับ
แล้วพี่บี้ไม่ชอบหนูเหรอ
จะจีบพี่เหรอเนี่ยเฮ้ยอย่าแล้วอุ้มยิ้มจริงจังนะเนี่ย
หนูไม่ได้จีบพี่หนูรักเลยหนูรักเลย พี่บี้รักหนูบ้างไหมคะพี่
รักครับรัก รักแบบรักแบบเดี๋ยวเดี๋ยวรักแบบพี่น้องไง
โอ้ โหหนูคิดไปไกลเลย
พี่ต้องเดินออกมา
พี่บี้ไม่รักหนูแบบอื่นเหรอคะรักแค่พี่น้องเหรอคะ
นะอ่ะนิดนึงก็ได้นิดนึงก็ได้
โอเคเย็นนี้ไปกินข้าวที่ไหนดีคะพี่บี้
มีงานตอนเย็น
เอาเหรอคะแต่พี่รักหนูใช่ไหมคะ พี่บี้เขินเหรอเขินเหรอคะ
เปล่าพี่ก็โดนแคป
เอกภานุทำ
ว่าแล้วเอกพัน
เขินนี่พี่เขินทุกคนเห็นนะครับทุกคนพ่อชอบตายคลิปลงไปตายคุยกับใครไม่ตาย
พี่บี้คุยกับใครไว้หรือเปล่าคะพี่บี้
ไม่มี
โอเคเอาหนูเป็นหนึ่งในนั้นแล้วกันนะคะ
โอ้ย
ได้พัน
ได้เขาบอกได้คนรู้ได้
เอ้ยหยอกนิดเดียว
ค่ะ
คืออิ่มแรดมากอะพี่บี้ไม่ว่างหรอ
เออดี เอาจริงเป็นงี้จริงปะเนี่ยเป็นงี้จริงปะเนี่ย
พี่บี้ไม่รักหนูหรอ นี่ค่ะทุกคนสรุปวันนี้นะคะ คนที่สำเร็จมีคนเดียวป่ะเฮ้ยสามคนคำแพงเดียวฟางแล้วก็พี่หมูแดง
คนแพ้กินกินกิน
กินข้าวเย่พี่เดียวเอง
เดี๋ยวผู้ชายจีบบ้างถ้าคลิปนี้ work เดี๋ยวจีบเดี๋ยวจีบผู้หญิงคืน